สวัสดีครับ วันนี้พามาดู ผลงานของยางินะครับ คือพายุฝนยางินะครับพายุฝนยางิ น้ำค่อนข้างจะแรง ตอนนี้ culvert น้ำ ทะลักมาแล้วนะครับน้ำทะลักมาที่ culvert จนหมดแล้วนะครับ พี่น้องสังเกตเห็นไหมครับ มีผ้าเขียวๆ หรือบ้านผมเขาเรียกผ้าแง่งนะครับ นั่นก็คือ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ เพราะหน้านี้ปลาจะไม่ลงนะครับ ปลาเขาจะว่ายทวนน้ำปลาจะว่ายทวนน้ำเพื่อขึ้นไปวางไข่นะครับ บางตัวเขาก็จะโดด กระโดดขึ้นนะครับ กระโดดไม่พ้นแล้วก็จะตกลงมาที่ ตะข่ายดักไว้นะครับ เพื่อนำมาปรุงอาหารนะครับ นี่ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน น้ำค่อนข้างจะแรงนะครับน้ำค่อนข้างจะแรงมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเป็นคลอง เป็นคลองผ่านผ่านนาของชาวบ้านนะครับ เพื่อที่จะปล่อยลงไปลงลงคลองเดิม ด้านนู้นจะเป็นคลอง ลงไป ไออ่างขี้เหล็กนะครับอ่างขี้เหล็ก เป็นอ่างน้ำขนาด ย่อยนะครับที่อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร ก็เป็นสถานที่ ท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ของอำเภอนิคมคำสร้อยหรือจะเรียกว่า แลนด์มาร์คก็ได้นะครับเป็นแลนด์มาร์คของอำเภอนิคมคำสร้อยนะครับ นี่ความเสียหายที่เห็นเห็นก็จะมีพวกต้นมัน ต้นกล้วยหอมนะครับต้นกล้วยหอม ล้มละเนระนาดนะครับล้มละเนระนาดนะครับ ก็เป็นภัยธรรมชาตินะครับ ก็ยังถือว่าน้อยกว่าทางภาคเหนือนะครับทางจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็ขอส่งกำลังใจให้พี่น้อง อ่าคำเมืองนะครับพี่น้องที่อยู่ที่มีผลกระทบเยอะนะครับช่วงวันสองวันมานี้ ก็ได้ทีมช่วยเหลือจาก ร่วมกตัญญู จากคุณบินคุณไทยบรรลือฤทธิ์นะครับ แล้วก็อีกอีกหลายๆหน่วยงานนะครับต้องขอบคุณแทนพี่น้องทางภาคเหนือด้วย นะครับส่วนทางภาคอีสาน ก็ยังไม่หนักนะครับก็ยังไม่หนัก พื้นที่ที่ผมรีวิวนี้ ไม่เคยจมบาดาลนะครับ ส่วนมากทางภาคอีสานก็จะอยู่ในโซนของจังหวัดมหาสารคามร้อยเอ็ดยะโส ศรีสะเกษทางราศีสไลนะครับ หรือ อาทางอุบลราชธานีนะครับ ก็ได้รับผลกระทบจาก แม่น้ำโขง ต่อเชื่อมจากแม่น้ำมูลนะครับต่อเชื่อมจากแม่น้ำมูล ฝั่งนู้นก็จะเป็นปัญหากันทุกปีนะครับมีปัญหาทุกปี นะครับอาจจะปีมากปีน้อยก็ แล้วแต่เหตุการณ์นะครับแล้วแต่เหตุการณ์ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นเป็นของ อ่า ทีมงานที่ไปเฝ้าสวนให้ผมนะครับผมก็เลยลงมาดูให้นะครับมาดูการไหลของน้ำนี่ ทางนี้ก็จะปลูกไอ้น้อยหนานะครับจะมีน้อยหนาเต็มเลยนะครับเป็นน้อยหนา ที่นำมาจากศูนย์เกษตร ของผมเองนะครับที่นำมาจากศูนย์เกษตรผมเอง นะครับ ก็อย่างผมเคยเรียนไว้แล้วว่าผมเองผม ไม่ได้หวงสิ่งของพวกนี้ถ้ามีก็จ่ายแจกจ่ายกันไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณครับ